สัปดาห์ที่สิบหน่วยการเรียนรู้เรื่องหนูทำได้ ห้องเรียนอนุบาลสามทับสองโรงเรียนอนุบาลทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมา อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  สวัสดีแบบไทย แล้วก็ไปแบบสากล สวัสดีทุกทุกคน แบบสากลแล้วก็แบบไทย สวัสดีครับ สวัสดีค่ะอ่าสวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูเอิญอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์ที่สิบค่ะ หน่วยการเรียนรู้เรื่องหนูทำได้อ่าเดี๋ยวเราวันนี้นะคะควรจะสอนให้เด็กๆเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับมารยาทต่างๆค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ มารยาทเรื่องที่หนึ่งนะคะเกี่ยวมารยาทเกี่ยวกับการไหว้ผู้ใหญ่นะคะ เด็กๆคะหนูควรมีสัมมาคารวะในการไหว้ผู้ใหญ่นะคะ เด็กผู้ชาย ควรยืนตัวตรง ก้มหลังเล็กน้อย แล้วก็พนมมือขึ้นไหว้ โดยที่ใช้หัวแม่มืออยู่ตรงปลายจมูกนะคะลูก ปลายนิ้วชี้อยู่ตรงตรงระหว่างคิ้วนะคะ ส่วนผู้หญิงยืนตัวตรง แล้วก็ถอยหลังข้างที่ถนัดไปข้างหลังหนึ่งข้างย่อเข่าลง พร้อมพนมมือขึ้นไหว้นะคะ อันนี้เป็นมารยาทที่ดีนะคะ ที่เด็กๆควรที่จะปฏิบัตินะคะลูก มารยาทเรื่องที่สองนะคะ มารยาทในการกราบผู้ใหญ่ การกราบผู้ใหญ่นะคะ เป็นเอกลักษณ์ของคนไทย ที่แสดงถึงความอ่อนน้อมถ่อมตน การกราบเป็นวิธีแสดงความเคารพเมื่อพบปะผู้ใหญ่ หรือให้สิ่งของกัน เด็กๆคะ เวลาที่หนูกราบผู้ใหญ่ หนูควรนั่งพับเพียบให้เรียบร้อย ประนมมือขึ้นแล้วก็ก้มลงกราบ เพียงครั้งเดียวไม่ต้องแบมือนะคะ ควรก็ฝากไว้ด้วยการกราบผู้ใหญ่ค่ะ มารยาทเรื่องที่สามนะคะ มารยาทในการกราบพระ เวลาที่เด็กๆไปทำบุญกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ เวลาที่หนูนั่งต่อหน้าพระนะคะ เด็กผู้ชายควรนั่งท่าเทพบุตรนะคะ ส่วนเด็กผู้หญิงควรนั่งท่าเทพธิดานะคะ แล้วเวลาที่หนูกราบพระนะคะ ก็พนมมือขึ้นมาระหว่างอกนะคะ แล้วก็ก้มลงกราบ โดยหัวนิ้วโป้งจรดปลายคิ้ว นิ้วชี้จรดหน้าผาก แล้วก็กราบพระทั้งหมดสามครั้งด้วยกันนะคะ โดยการแบมือนะคะ เด็กๆก็จะเป็นเด็กที่น่ารักนะคะ มารยาทเรื่องที่สี่นะคะ มารยาทในการรับของส่งของนะคะ เป็นมารยาทที่เด็กๆควรที่จะปฏิบัติตามอีกอย่างหนึ่งนะคะ เวลาที่ผู้ใหญ่ให้ของสิ่งของหนู เวลาที่หนูรับของจากผู้ใหญ่นะคะ เด็กๆควรปฏิบัติตนโดยการที่ เราไหว้ของไหว้ก่อนนะคะ แล้วก็ถึงจะรับของจากผู้ใหญ่ และเมื่อหนูจะส่งของให้ท่าน หนูก็ควรที่จะส่งของเสร็จแล้วก็ไหว้ทุกครั้งนะคะ อันนี้ก็เป็นมารยาทที่เด็กๆควรปฏิบัติตามทุกครั้งนะคะ เพื่อที่หนูจะได้มีความอ่อนน้อมถ่อมตนมีมารยาทที่ดีนะคะ มารยาทเรื่องที่ห้านะคะ เกี่ยวกับมารยาทในการเดินนะคะ เมื่อเด็กๆเห็นผู้ใหญ่นั่งอยู่หรือยืนอยู่นะคะ เด็กๆควรปฏิบัติตนให้มีสัมมาคารวะนะคะ เวลาที่เด็กๆเดินผ่านท่าน หนูควรก้มหลังนะคะลูก ไม่ควรเล่นกันคุยกันในระหว่างเดินผ่าน เท่านี้เด็กๆก็สามารถปฏิบัติได้แล้วนะคะ ก็คือการรวมกิริยามารยาทให้สำรวมที่สุดเวลาที่เดินผ่านท่านนะคะ และเวลาที่เดินตามท่านไป อย่าเดินชิดผู้ใหญ่จนเกินไป เท่านี้เด็กๆก็สามารถปฏิบัติได้ สามารถเป็นเป็นเด็กที่เก่งและก็น่ารักสำหรับผู้ใหญ่ได้นะคะ ในสายตาของผู้ใหญ่ได้นะคะ ควรก็ฝากไว้ด้วยค่ะเกี่ยวกับมารยาทในการเดินนะคะ
หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับมารยาทต่างๆไปแล้วนะคะ ครูเอิญเชื่อว่าเด็กๆสามารถปฏิบัติตนได้ถูกต้องตามกาลเทศะนะคะ เพราะว่าการมีมารยาทที่ดีจะส่งเสริมให้เด็กๆนะคะ เป็นเด็กที่น่ารักสำหรับวันนี้เรามาพบกันแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย